ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งการที่ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมยุคดิจิทัลที่ไร้พรมแดน ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่วิถีชีวิตของคนในสังคมมีการปรับเปลี่ยนแง่มุมที่หลากหลาย ทั้งด้านค่านิยม พฤติกรรม และด้านคุณธรรมของคนในสังคม ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้ตระหนักถึงภารกิจในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี ตลอดจนนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กรมการศาสนาได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 399,126,000 บาท ยุทธศาสตร์ด้านที่ 1 ด้านความมั่นคง แผนงานบูรณาการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ งบประมาณ 1,590,900 บาท ยุทธศาสตร์ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ แผนงานยุทธศาสตร์ปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม งบประมาณ 391,465,500 บาท ยุทธศาสตร์ด้านที่ 4 ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และเท่าเทียมกันทางสังคม แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม งบประมาณ 669,600 บาท กรมการศาสนาร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติใน 3 ด้านดังกล่าว โดยร่วมกับภาคคณะสงฆ์ องค์กรเครือข่ายทางศาสนา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนภาคประชาชน ขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมในมิติต่างๆ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ด้านที่ 1 ด้านความมั่นคง จัดกิจกรรมศาสนิกสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรม มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมศาสนา อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุข ยุทธศาสตร์ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ ส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชน แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยกรมการศาสนาจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบรมวงศานุวงศ์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักธรรมทางศาสนา ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักธรรมทางศาสนาไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ดังนี้ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ ถวายพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วไทย พุทธศักราช 2564 ทั้งนี้มีเด็ก เยาวชน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 1,885,000 81,369 คน กิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาออนไลน์ เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 56,948 คน เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา โดยจัดกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 1,881,693 ครั้ง กิจกรรมเนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา โดยส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ร่วมกันรักษาสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติไทย กิจกรรมเข้าวัดวันธรรมสวนะ โดยในส่วนกลางจัดกิจกรรมจำนวน 15 ครั้ง และอุดหนุนงบประมาณให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด 76 จังหวัด จัดกิจกรรมในส่วนภูมิภาค โครงการพลังบวร ชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทย จำนวน 2,917 แห่ง โดยให้ศาสนสถานเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้หลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในเด็กและเยาวชน โครงการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ศูนย์เรียนรู้คู่คุณธรรมของชุมชน ปัจจุบันมีจำนวน 3,008 ศูนย์ กิจกรรมศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมประจำมัสยิด โดยใช้มัสยิดเป็นสถานศึกษาอบรมจำนวน 862 ศูนย์ กิจกรรมการประกวดของเด็กและเยาวชน อาทิ กิจกรรมประกวดบรรยายธรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 4,320 คน กิจกรรมสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ มีจำนวน 2,526 ทีม เด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 17,682 คน การขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึง 2564 ได้ขยายการใช้แผนแม่บทจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 เพื่อให้มีความสอดคล้องกับห้วงเวลาแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และได้มีการส่งเสริมคุณธรรมในทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยให้มีการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ตามเกณฑ์ 9 ข้อ 3 ระดับ ได้แก่ ระดับส่งเสริมคุณธรรม ระดับคุณธรรม และระดับคุณธรรมต้นแบบ พร้อมกันนี้ให้มีการนำคุณธรรมเฉพาะกาล 5 ด้านไปขับเคลื่อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกอบด้วย 1. คุณธรรมการสร้างภูมิคุ้มกัน 2. คุณธรรมด้านความพอประมาณ พอเพียง 3. คุณธรรมด้านจิตอาสา 4. คุณธรรมด้านศาสนา และ 5. คุณธรรมด้านวัฒนธรรมประเพณี ยุทธศาสตร์ด้านที่ 4 ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และเท่าเทียมกันทางสังคม กรมการศาสนาอุดหนุนงบประมาณให้แก่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อดำเนินโครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา ในส่วนกลางและภูมิภาคจำนวน 77 เส้นทาง กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาล และจุดเน้นของกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณธรรม จริยธรรม สืบไป กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม